ดีนะคะทุกคนวันนี้ตั้งนะคะ ก็จะไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตั้งก็จะมาหุงข้าวก่อนนะคะ หุงข้าวเสร็จนะคะ ตั้งก็จะไปอาบน้ำเลย แล้วก็ทำกับข้าวกินนะคะ นี่คือไม่อร่อยเลยตั้งไม่กิน กินเสร็จนะคะ ตั้งก็จะมาแต่งตัวเลยนะคะ นี่ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็เป่าผมนะคะ คือชุดนักเรียนของเรานะคะ มันจะเป็นกระดุมแบบนี้คือใส่ยากมากทุกคนแล้วก็ใช้เวลานานนะคะสำหรับเราก็คือใส่ไปเลยค่ะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะ ตั้งก็จะรีบมากทุกคน เพราะว่าตั้งกลัวไม่ทันนะคะ และอีกอย่างตั้งก็คือแบบไม่รู้อาคารอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ก็เลยต้องไปเช้าๆนะคะ เมื่อเช้านะคะ ตั้งตื่นประมาณตี 5กว่าๆนะคะ แต่ว่าตั้งเป็นคนขี้เศร้ามากทุกคนไม่ยอมลุกจากเตียงนะคะ ก็เลยเล่นโทรศัพท์นานมากถึง6โมง จากนั้นตั้งค่อยลุกอะคิดดู มันก็เลยสายมากๆนะคะทุกคน นี่ตั้งมัดผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมัดสูงประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่โบนะคะ ผมตั้งคือแบบยุ่งมาก ไม่มีที่หนีบเลยก็คือไปเลยไปเทยมาพอแต่งตัวเสร็จนะคะ เพื่อนก็มาเรียกตั้งพอดีนะคะ ตั้งก็เลยโอเคไปกันเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันวันอื่นค่ะ